เป็นไงบ้างทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Tenorshare หากคุณใช้อุปกรณ์หลายเครื่องในชีวิตประจำวัน คุณอาจลืมรหัสผ่านสำหรับอุปกรณ์เครื่องใดเครื่องหนึ่ง ลองใช้ iPad เป็นตัวอย่าง เช่น ป้อนรหัสไปเรื่อยๆ คุณอาจเห็นปุ่มลบ iPad ที่ด้านล่างของหน้าจอ ในการรับตัวเลือกนี้ iPad ของคุณต้องใช้ iPad โอ เอส สิบห้าจุดสอง หรือใหม่กว่า คุณต้องลงชื่อเข้าใช้ Apple ไอ ดี ของคุณและเชื่อมต่อกับเครือข่าย จากนั้นคุณสามารถลบ iPad ของคุณแบบนี้ได้ เพียงแค่ลงชื่อออก Apple ไอ ดี ของคุณ การลบก็จะเริ่มขึ้น เมื่อแถบความคืบหน้าถึงจุดสิ้นสุด คุณเห็นหน้าจอสวัสดี หากปุ่มลบไม่ทำงานหรือไม่แสดงเลย คุณสามารถไปยังวิธีถัดไปของเรา ปลดล็อก iPad โดยใช้ โฟร์ ยู Key บนคอมพิวเตอร์ของคุณ เมื่อคุณเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วเสียบ iPad คลิกเริ่มและถัดไปเพื่อดำเนินการต่อ จากนั้นนี่คือคำแนะนำทีละขั้นตอนเกี่ยวกับวิธีเข้าสู่โหมดการกู้คืนสำหรับ iPad ที่มีปุ่ม Home กดปุ่มเปิดปิด และกดปุ่ม Home ค้างไว้พร้อมกัน จากนั้นคุณจะเห็นหน้าจอโหมดการกู้คืน เมื่อเฟิร์มแวร์พร้อมดำเนินการต่อ และเริ่มปลดล็อก ทำได้ดีมาก นี่คือหน้าจอสวัสดี คุณสามารถตั้งค่าเป็นอุปกรณ์ใหม่ได้ หากต้องการเริ่มต้นใหม่ หากคุณต้องการข้อมูลของคุณกลับ เลือกกู้คืนจาก iCloud หรือ iTunes เลือกรายการก่อนหน้าเพื่อดำเนินการต่อ เมื่อแถบความคืบหน้าดำเนินการต่อ ข้อมูลจำนวนมากกว่าเดิมจะกลับมาที่ iPad ของคุณ อีกวิธีหนึ่งในการปลดล็อกแบบไร้สายคือผ่านค้นหาของฉัน ทีนี้เราจะใช้เวอร์ชันของแอปในแถบอุปกรณ์ เลือก iPad ของคุณ ปัดขึ้นแล้วคุณจะเห็นปุ่มลบอุปกรณ์นี้ ดำเนินการต่อและป้อนรหัสผ่าน Apple ไอ ดี ของคุณ หากได้รับการแจ้ง ไปกันเลยดีกว่า หากคุณสงสัยว่า iTunes ใช้งานอย่างไรในสถานการณ์แบบนี้ คุณเพียงแค่ต้องแน่ใจว่า iPad ของคุณอยู่ในโหมดการกู้คืน จากนั้นใช้ตัวเลือกการคืนค่าใน iTunes มันจะเริ่มดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์โดยอัตโนมัติ หน้าจอล็อกจะหายไปหลังจากกระบวนการเสร็จสิ้น นั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม หากคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ